สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ป้ามาชมเสน่ห์จันทร์นะครับ เสน่ห์จันทร์ก็มีบอนกระดาษดำ ก็เสน่ห์จันทร์ตอนนี้ก็คือ มันด่างเส้ใบ ด่างเส้ใบก็นี่ ออกมาจากต้นเดียวกันนี้ใบเล็กใบเล็กนี่ก็เริ่มแก่แล้ว ก็ใบนี้ก็ตอนมาใหม่ๆก็ไม่ด่าง ไม่ด่างแบบนี้ ก็คือพอว่าใบมันแก่ขึ้นก็มันก็เอ็นเป็นด่างมา ก็พอจะช่วยอยู่นะครับพอจะช่วยอยู่ ก็นี่ก็ต้นเล็ก ทีนี้ฉันแบบนี้ก็พอใบมัน แก่ก็มันด่าง อันนี้ใบไม้ใบนี้ใบไม้ ก็ใบนี้ ใบข้างในก็ด่าง ใบข้างในนี้ก็ด่าง ก็ตอนมันแตกไม่มาก็มันไม่ด่างกันมันก็เป็นแบบนี้แต่พอทีหลังมันก็ด่างขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็ช่วยดีนะครับ ก็สำหรับที่เปื่อนๆที่เอามาปลูกแล้วก็คือ ปลูกแล้วก็ไว้รุ่นนะครับแต่ถ้าไม่ด่างก็มันมีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับก็เราปลูกตามสภาพที่ว่าเรา ได้มานะครับ คราวนี้ของผมก็ยังไม่ได้จัดระเบียบ ไอ้ดูสวยงามที่นะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวสักพักก็ค่อยเอาไปตั้งโชว์ให้ช่วยนะครับ ก็สองตอนนะครับเดี๋ยวเอามา รุ่นดัง ก็เปื่อนก็มาได้เพิ่มเติมนะครับก็ยังมีไม้ดัง ไม้สายรุ่น หลายๆวิดีโอนะครับก็มาได้เพิ่มเติม ก็เปื่อนๆก็ติดตามนะครับ ก็ตึงฤดูกาลนี้ก็ฤดูหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ก็เพื่อว่าเปื่อนๆยังไม้ราคาแพง แต่ว่าต้องดูแล ก็ ผมก็ปาริกาตั้งพวกเปิดปักต้นกลัวนะครับแต่ว่า ถ้าเหมือนบอนกระดาษราคาแพง บอนด่างก้าวราคาแพงกระจายกระตั้งแบบของผม ก็มันมีระบบน้ำควบคุมนะครับบางทีไปในต้องทำวัน ก็ไม่ต้อง กลัวน้ำเองนะครับ ก็ดูแลเองเร็วนะครับ ก็เปิดเข้ามาเลยที่เพลย์ลิสต์นะครับการผลิตกระถางแล้วก็เลยหน้าวิดีโอ มีผลผลิต เกี่ยวกับเกษตร ไว้แล้วนะครับก็เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปเลยที่เพลย์ลิสต์ไปเลยการผลิตกระถางนะครับ เปิดมีต้นไม้ ราคาแพงก็คือการดูแลง่ายขึ้นนะครับ คือนับจากนี้ไปอนาคต กระถางก็มันต้องนวัตกรรมใหม่แบบของผมแล้วนะครับ คือการดูแล คุณสมบัติพิเศษ20ข้อดี ก็ มันมีระบบป้องกันหมด จิ้งหรีดหลายชนิดหอยทากคือมันป้องกันได้หมดนะครับเปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ